ฉันฉันฉันชาดับชาฉันฉันฉันชาดับชาฉันฉันฉันชาดับชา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  เป็นนาฬิกาปลุก6 โมงเช้า ตื่นมาอีกที9 โมงกว่า
สวยแล้ว
รีบวิ่งไปอาบน้ำแต่ประปาไม่ไหล
แห้งสนิท
จะหยิบเสื้อตัวเก่งเอาเฮ้ยกระดุมหาย
ไปไหนวะ
ก้าวเท้าซ้ายหรือก้าวเท้าขวาทำไมพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทกขนาดนี้
หมอช้างช่วยด้วย
โอ้ยทำไมวันนี้มันสวยซ้ำสวยซ้อน
สวยจัด
เดินออกจากบ้านเหยียบขี่ม้าเต็มต้องตีนจะขึ้นวินมอไซค์พี่วินก็บิดหนี
รอเดียวก่อน
คนก็เทลงมาทั้งที่พกแต่แว่นกันแดด
ไปดิ
ชีวิตสู้กลับแต่ฉันสู้ไม่ไหวแล้วโว้ย
ยอมแล้วจ้า
แบตมือถือเหลือ5%
จะดับแล้ว
power bank ดันลืมชาร์จมาเมื่อคืน
จบกัน
แอบมองสาวน่ารัก เธอดันหันมามองคอย
อะไรครับเนี่ย
อยากจะร้องไห้แต่กลัวอายมัน
คงพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่มั้งถอนหายใจเฮือกใหญ่จบข่าว จบข่าว